สิบสี่ สิ่งที่สายเกินไป ที่ไม่ควรทำกับพ่อแม่ หนึ่ง อย่าเอ่ยชวนทานข้าว ในวันที่ต้องเคาะโลง เพราะวันที่ท่านจากไป ไม่มีวันได้ร่วมโต๊ะอาหารกันอีกแล้ว สอง อย่าปล่อยให้ท่านรอคอย จนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของท่านมอดดับลง การรอคอยที่ยาวนานที่สุด คือการรอคอยที่ไม่มีวันมาถึง สาม อย่าซื้อของขวัญ ในวันที่ท่านไม่มีโอกาสได้ชื่นชมหรือสัมผัส เพราะของขวัญที่ไร้ผู้รับ ก็ไร้ความหมาย สี่ อย่ากระซิบคำว่ารัก ในวันที่ท่านไม่ได้ยินเสียงของเราอีกต่อไป ความรักที่ไม่ได้แสดงออกในวันที่ท่านอยู่ ก็คงไปไม่ถึง ห้า อย่าจับมือ ในวันที่ความอบอุ่นของเราไม่อาจส่งผ่านไปได้อีกแล้ว สัมผัสที่เย็นเยียบของความสูญเสีย ไม่อาจทดแทนความอบอุ่นในอดีต หก อย่าใส่ใจดูแล ในวันที่ท่านไม่สามารถรับรู้ถึงความห่วงใยของเราได้อีกต่อไป ความใส่ใจที่มาในวันที่สายเกินไป ก็เป็นได้แค่ความรู้สึกผิด เจ็ด อย่าเอ่ยคำว่าคิดถึง ในวันที่ท่านไม่มีวันหวนกลับมาให้เราได้กอด ความคิดถึงที่ดังอยู่ในใจ จะไม่มีวันส่งไปถึงท่าน แปด อย่าหยิบยื่นสิ่งของ ในวันที่มือของท่านไม่อาจเอื้อมมารับได้อีกแล้ว ของที่ตั้งใจมอบให้จะกลายเป็นเพียงความว่างเปล่า เก้า อย่าเดินทางไปเยี่ยมเยือน ในวันที่บ้านนั้นไม่มีรอยยิ้มและเสียงของท่านอีกต่อไป การไปเยือนที่ไร้ซึ่งการต้อนรับ จะเหลือเพียงความเงียบงัน สิบ อย่ามอบเงินทอง ในวันที่ท่านไม่มีโอกาสได้ใช้จ่ายหรือมีความสุขกับมันอีกแล้ว เงินที่มากมาย ก็ไม่อาจซื้อรอยยิ้มของท่านกลับมา สิบเอ็ด อย่าวาดหวังอ้อมกอด ในวันที่ร่างของท่านสลายกลายเป็นเพียงความทรงจำ อ้อมกอดที่โหยหา จะไม่มีวันได้สัมผัสอีก สิบสอง อย่าให้เวลา ในวันที่เวลาของท่านบนโลกนี้ได้หมดลงแล้ว เวลาที่เรามี จะกลายเป็นเพียงความเสียดายที่ไม่เคยพอ สิบสาม อย่ากล่าวคำขอโทษ ในวันที่ท่านไม่ได้ยินคำนั้นอีกต่อไป ความรู้สึกผิดที่เอ่ยออกไปในวันที่สาย จะไม่มีวันได้รับ สิบสี่ อย่าตอบแทนพระคุณ เพียงในวันที่ท่านจากโลกนี้ไปแล้ว เพราะพระคุณที่ยิ่งใหญ่ ควรได้รับการตอบแทนในทุกๆวันที่ท่านอยู่ ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดในโลกนี้ ที่จะประเสริฐและล้ำค่าไปกว่า พระคุณจากพ่อแม่